ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ให้ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ชรามรณสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องไม่รู้จักชราและมรณะ ไม่จัดว่าเป็น สมณะ ชีวิตของ คนทั้งหลายเมื่อเกิดมาแล้ว เส้นทางของชีวิตของทุกคนก็คือไปสู่ความชรา ทุกคนจะต้องชราทุกคนจะต้องแก่ เมื่อแก่แล้ว ความตายก็มา นั้นทุกคนในโลกนี้จะต้องมีแก่มีตายด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่า ถ้าเรารู้จักพินิจพิจารณาว่า สังขารทั้งหลายร่างกายร่างกายทั้งหลายเนี่ย ที่สุดแล้วก็ชราที่สุดแล้วก็มรณะก็คือตายไป ก็จะทำให้เราไปสู่เส้นทางของกุศลสู่เส้นทางของความดี ไม่ทำบาปทำกรรม ทำอกุศลให้เกิดขึ้น ในตัวเราได้นั่นเอง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เราใดเราหนึ่ง ไม่รู้ ชัดชราและมรณะ ไม่รู้ชัดความเกิด แห่งชราและมรณะ ไม่รู้ชัด ความดับแห่งชราและมรณะ ไม่รู้ชัดปฏิปทา ที่ให้ถึงความดับแห่งชราและมรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นไม่จัดว่า เป็นสมณะ ในหมู่สมณะ หรือไม่จัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทางท่านเหล่านั้น ก็ไม่ทำให้แจ้งประโยชน์ของความเป็นสมณะ หรือประโยชน์ของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ข้อความนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว รู้จักพิจารณาถึงความแก่และความตาย และประพฤติปฏิบัติ อยู่ในกุศลได้นั่นแหละ จะชื่อว่าเป็นสมณะคือผู้สงบนั่นเอง แต่ผู้ที่ไม่พินิจพิจารณาถึงความชราหรือว่ามรณะหรือว่าความตายเนี่ย ก็ยังตกอยู่ในความโลภโกรธหลง ยังหลงไหลไปตามโลก ทำอกุศลกรรมไปตามใจชอบ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะต้องแก่จะต้องตาย ก็หยุดทำบาปทำกรรม กุศลก็เกิดอาตมาภาพขออวยพร